สรุปมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองในปี 2565 นี้ครับ สรุปแล้วถ้าเกิดว่าซื้อบ้านในปีนี้นะฮะจะต้องเสียค่าธรรมเนียมทั้งหมดกี่บาทนะครับ รวมถึงในปีนี้บ้านมือสองได้เข้าร่วมหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับมาอัปเดตข่าวที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านในปี 2565 นี้นะครับ เมื่อวันที่ 12 มกราคมปี 2565 นะครับ ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับ ราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องมาตรการลดค่าโอน ค่าจดจำนองในปี 2565 นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามาตรการนี้นะครับเป็นมาตรการต่อเนื่องนะ ซึ่งต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 63 64 แล้วก็มาถึงปี 2565 นี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขหลักๆนะครับ หรือเงื่อนไขการลดทั้งค่าโอนค่าจดจำนองในปี 65 นี้ ก็ยังคงเหมือนกับทั้งปี 63 และ 64 ครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีมากๆนะครับ คือมีการปรับปรุงเนื้อหาบางส่วนครับ หรือมีการเพิ่มเงื่อนไขบางส่วนนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นบ้านมือ 2 หรือว่าเป็นโครงการที่ไม่ได้อยู่ในโครงการจัดสรรครับ ก็สามารถเข้าร่วมได้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองในปี 65 นี้นะครับ จะสำหรับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะครับ ตึกแถวที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ หรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยจะเข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองในครั้งนี้นะครับ และนะครับจะต้องอยู่ในช่วงราคาที่ไม่เกิน 3 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เข้าร่วมมาตรการนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในปี 63-64 ครับจะเฉพาะโครงการบ้านมือหนึ่งและโครงการจัดสรรเท่านั้น แต่ในปี 65 นี้นะครับในราชกิจจานุเบกษาล่าสุดที่ออกมานี้นะครับไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องเป็นโครงการมือหนึ่งนะและก็ไม่ได้กำหนดด้วยนะครับว่าจะต้องเป็นโครงการจัดสรรนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำการซื้อขายบ้านมือ 2 ที่ราคาไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับเราก็จะได้เข้าร่วมมาตรการนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะรวมถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อโครงการบ้านมือหนึ่งในโครงการขนาดเล็กนะครับก็คือโครงการที่ไม่ได้จดจัดสรรนั่นแหละนะครับเราก็สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ตามก็นับว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านในปีนี้นะฮะและตรงนี้นะครับอธิบายชัดๆเคลียร์ๆนะครับว่ามาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองนี้นะครับจะสำหรับการโอนเพื่อซื้อเท่านั้นนะครับดังนั้นการซื้อที่ดินเปล่าที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่ได้เข้าร่วมนะครับรวมถึงการกู้เพื่อปลูกสร้างบ้านบนที่ดินก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับรวมถึงนะครับการโอนเพื่อรีไฟแนนซ์อันนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนนะและสุดท้ายการโอนอื่นๆที่ไม่ใช่การซื้อขายเช่นการโอนมรดกการโอนจากพ่อไปลูกอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้มาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองนี้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะและระยะเวลาเข้าร่วมโครงการนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงปลายปีคือ 31 ธันวาคมปี 2565 เลยนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพกันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแสดงการคำนวณให้ดูแล้วกันนะว่าสำหรับคนที่เข้าร่วมมาตรการนะครับและถ้าเกิดว่าเราจ่ายปกติเนี่ยค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนมันช่วยประหยัดเงินเราได้ขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับมาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าปกติแล้วเวลาเราทำการซื้อขายบ้านคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินเขตที่เราถือครองที่ดินนั้นๆอยู่นะครับและกระบวนการนั้นเองแหละครับมันจะมีค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมต่างๆเกิดขึ้นนะครับหลักๆผมแบ่งเป็น5ตัวตามนี้นะครับตัวแรกครับคือค่าธรรมเนียมการโอนนะครับคิดอยู่ที่ 2% นะครับของราคาประเมินหรือราคาซื้อขายนะครับตัวที่2นะครับคือค่าจดจำนองนะครับค่าจดจำนองจะคิดอยู่ที่ 1% ของวงเงินกู้ที่เราไปกู้สินเชื่อบ้านมานะครับวงเล็บว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการขอสินเชื่อหรือไม่ได้กู้แบงก์อ่ะค่าจดจำนองตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับตัวที่3กับ4นี่นะครับมันจะมาคู่กันนะครับตัวแรกคือค่าอากรสแตมป์นะครับอากรสแตมป์คิด 0.5% นะครับของราคาประเมินหรือราคาซื้อขายนะและอีกตัวคือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% นะครับเหมือนกันครับคิดจากราคาประเมินหรือราคาซื้อขายนะและต้องบอกว่าอากรกับภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับจ่ายตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกตัวไม่ต้องจ่ายนั่นก็คือถ้าจ่ายอากรแล้วภาษีธุรกิจเฉพาะก็ไม่ต้องจ่ายถ้าเกิดว่าจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วอากรสแตมป์ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับและค่าธรรมเนียมตัวที่5นะครับนั่นก็คือค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งจะมีการคิดคำนวณเป็นขั้นบันไดนะครับและนี่ก็เป็น5ค่าธรรมเนียมหลักๆที่เราต้องเจอนะครับค่าโอนค่าจดจำนองอากรสแตมป์นะครับภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะไปดูวิธีการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายทั้ง5ตัวนี้อย่างละเอียดนะผมก็เคยได้ทำคลิปวิดีโออธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับพร้อมสอนคำนวณอย่างละเอียดเลยหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับจากค่าธรรมเนียมทั้งหมด5ตัวนะการเข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองครับก็จะลด2ตัวแรกคือลดค่าโอนจาก 2% นะครับเหลือ 0.01% นะและลดค่าจดจำนองนะครับจาก 1% เหลือ 0.01% เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมกำลังจะโอนบ้านที่ราคาซื้อขายอยู่ที่2ล้านบาทนะครับในเคสแรกครับเป็นเคสที่เราไม่ได้เข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองนี้นะครับผม let's say ว่าให้เราจ่ายค่าโอน 2% จากราคา2ล้านไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับค่าธรรมเนียมตัวแรกครับคือค่าโอนนะครับก็เอา2ล้านคูณ 2% นะครับจะได้ออกมาว่าค่าธรรมเนียมการโอนที่เราต้องเสียคือ 40,000 บาทนะครับและค่าจดจำนองนะครับก็เอา2ล้านคูณกับ 1% นะครับค่าจดจำนองที่เราต้องจ่ายก็คือ 20,000 บาทนะครับดังนั้นค่าโอนบวกค่าจดจำนองในกรณีที่เราไม่มีมาตรการนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 60,000 บาทด้วยกันนะครับเห็นไหมค่อนข้างเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะเดี๋ยวไปดูต่อนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองนี้นะครับจากเดิมนะครับค่าธรรมเนียมการโอนนะฮะ2ล้านคูณ 2% ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น2ล้านคูณ 0.01% เท่ากับ 200 บาทนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ค่าธรรมเนียมการโอน 40,000 นะครับ พอเข้าร่วมปุ๊บเหลือ 200 นะครับอ่ะต่อมานะครับ ค่าจดจำนอง 2 ล้านคูณ 0.01% นะครับ ก็เท่ากับ 200 เมื่อกี้ค่าจดจำนอง 20,000 อันนี้เหลือ 200 นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราได้เข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ หมายความว่าค่าธรรมเนียมการโอนบวกค่าจดจำนองรวมกันนะครับ ก็แค่ 400 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับการโอนบ้านราคา 2 ล้านบาท จาก 60,000 เหลือ 400 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ เอาเงินส่วนต่างตรงนี้นะครับ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ ไปตกแต่งบ้านเพิ่มได้เลยนะ ดังนั้นนะครับก็น่าจะ get idea กันไปแล้วนะครับ ว่ามาตรการนี้นะครับช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้เยอะมากๆ ถ้าเราซื้อบ้านราคาไม่เกิน 3 ล้านตามที่มาตรการนี้กำหนดมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเกินก็จะมีการคิด rate อัตราต่างๆ ตาม rate ปกติเลยนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูตามคลิปที่ผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับ ถ้าถามผมนะครับว่ามาตรการนี้มีประโยชน์ไหมนะครับ ผมต้องบอกว่ามีประโยชน์มากและผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ออกมาตรการแบบนี้ออกมานะ เพราะว่าช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าให้กับพวกเราจริงๆนะ และที่มันเกินคาดมากๆนะครับ ก็คือผมไม่นึกเลยนะว่าในปีนี้ครับจะมีการปรับปรุงมาตรการให้บ้านมือ 2 แล้วก็โครงการที่ไม่ใช่โครงการจัดสรรเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะ ต้องบอกว่าอันนี้ดีจริงๆนะครับ แต่ผมอยากจะเตือนทุกคนอย่างนี้นะครับว่าทุกครั้งที่เราจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อคอนโด หรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์สักที่หนึ่งอะครับ ผมอยากให้เราเอาเรื่องพวกโปรโมชั่นส่วนลดหรือว่ามาตรการต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมานะครับ เรื่องหลักที่เราจะต้องมาพิจารณาก่อนเลยคือ ความจำเป็นและความพร้อมของเราในการซื้อบ้านหลังนั้นน่ะ เราพร้อมหรือยัง เราจำเป็นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเรายังไม่จำเป็นและยังไม่พร้อม ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ที่เราจะรีบซื้อเพราะเห็นแก่มาตรการที่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวปีหน้าไม่มีมาตรการแล้วจะทำยังไงดี แบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยมันเป็นหนี้ก้อนใหญ่ระยะยาวนะครับ ต้องคิดต้องวางแผนให้ดีทุกครั้งก่อนตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนไว้แล้ว เราคิดไว้อย่างรอบคอบแล้ว หรือเรามีแผนจะซื้ออยู่แล้วครับ เราเตรียมการมาดีว่างั้นนะครับ การซื้อบ้านในปี 65 นี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าได้ประโยชน์มากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันลงล็อกเข้าร่วมมาตรการนี้ได้นะ โอ้โห ประหยัดเงินไปได้หลายหมื่นบาทเลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปหน้าครับ ผมจะเอาคอนเทนต์ความรู้ด้านการเงินการลงทุน อสังหาริมทรัพย์อะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก ก็ต้องอย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมวิน Guru Living ครับ สวัสดีครับ